บอลไทย ที่หลายคนเฝ้ารอคอย การกลับมาเริ่มต้นฤดูกาลใหม่อีกครั้ง ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้บริหารสโมสรทุกท่าน ที่ยืนหยัดต่อสู้เคียงข้างฟุตบอลไทย ในห้วงเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ กับสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ แต่ทุกคนก็ยังฟันฝ่าอุปสรรคมาจนถึงวันนี้ และฤดูกาล 2021 กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ผมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ยังเชื่อมั่นและศรัทธาในกีฬาอันดับหนึ่งของประเทศอย่างฟุตบอล เรากำลังจะกลับมาสร้างความสนุกตื่นเต้นเร้าใจ และสิ่งสำคัญคือการร่วมกันผลักดันนักกีฬาดาวรุ่ง สายเลือดใหม่ๆ ให้ก้าวขึ้นมาสู่วงการฟุตบอลไทย และเติบโตอย่างต่อเนื่องไปด้วยกัน ขอขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ฟุตบอลลีกอาชีพสูงสุดของประเทศไทย ภายใต้ชื่อใหม่ ไฮลักซ์ รีโวไทยลีก ที่จะยังคงความเข้มข้น การต่อสู้ขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดสมศักดิ์ศรี และพร้อมจะกลับมามอบความสุขให้กับคนไทยอีกครั้ง ผ่านทางฟรีทีวี ททบ 5 ช่อง PPTV และ AIS Play บริษัทโอสถสภาจำกัด ผู้ผลิตเครื่องดื่ม M150 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ฟุตบอล M150 Championship สมรภูมินักเตะพลังฮึดสู้ ที่เราจะเห็นการแข่งขันของ 18 ทีมแกร่ง ที่พร้อมจะฮึดสู้ชิงบัลลังก์เพื่อก้าวสู่ลีกสูงสุด เพื่อความมันตั้งแต่นัดแรกจนถึงนัดสุดท้าย ผมต้องขอขอบคุณบริษัท Blue Dragon Holding จำกัด แพลตฟอร์มซื้อขายออนไลน์มังกรฟ้า ที่เข้ามาให้การสนับสนุนการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 3 ตั้งแต่ฤดูกาลนี้เป็นต้นไป โดยใช้ชื่อว่ามังกรฟ้าลีก จะเป็นสังเวียนแห่งความหวัง เป็นเวทีของนักเตะหน้าใหม่ ในการก้าวเข้าสู่วงการฟุตบอลอาชีพของไทยอย่างเต็มตัว นอกจากนี้ผมต้องขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทวอริกสปอร์ตจำกัด บริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัด และบริษัท Mountain Thailand จำกัด ที่ร่วมสนับสนุนและยืนเคียงข้างฟุตบอลลีกอาชีพของไทยเสมอมาสำหรับเรื่องเงินรางวัลฤดูกาลนี้ ผมยืนยันว่าจะยังคงมอบให้กับทุกสโมสรเท่าเดิม ซึ่งผมเองต้องขอขอบคุณผู้บริหารทุกสโมสร ที่ช่วยกันฟันฝ่าอุปสรรคที่ยากลำบาก และยกระดับให้ฟุตบอลลีกอาชีพของเรา เป็นลีกที่ดีที่สุดอันดับ 8 ของทวีปเอเชียในปัจจุบัน สุดท้ายนี้ ต้องขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมทุกฝ่าย ที่ช่วยกันคิด ช่วยกันผลักดันให้ฟุตบอลลีกอาชีพของเรา กลับมาเดินหน้าได้อีกครั้ง ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่สร้างผลกระทบไปทั่วโลก ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการแข่งขันฟุตบอลไฮลักซ์รีโว่ไทยลีก ฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพ และมังกรฟ้าลีกในฤดูกาลนี้ จะสร้างความตื่นเต้นเร้าใจ สมกับการรอคอยของทุกๆคน และเป็นหนึ่งในสิ่งที่จะช่วยบรรเทาความทุกข์ แก่แฟนฟุตบอลชาวไทยได้ในสภาวะเช่นนี้ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านนายกสมาคมด้วยนะครับ อย่างที่ท่านนายกสมาคมได้กล่าวไปนะครับว่าในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 แบบนี้ เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ว่าแฟนบอลไทยทุกคน ผมเชื่อว่าทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยครับ แล้วก็ให้กำลังใจคอยสนับสนุนทั้งสโมสรและนักฟุตบอลเสมอมานะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน ผู้ผลิตเครื่องดื่ม M150 และล่าสุดเลยนั่นก็คือหนึ่งในสิ่งใหม่ของฤดูกาลนี้ครับ นั่นคือผู้สนับสนุนใหม่ครับ บริษัท Blue Dragon Holding จำกัด แพลตฟอร์มซื้อขายออนไลน์มังกรฟ้าครับ แขกผู้มีเกียรติครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านทราบกันดีครับ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลกระทบไปทุกภาคส่วนครับ รวมถึงวงการฟุตบอลไทยของเราเองก็โดนเหมือนกัน แต่ด้วยพลังของคนรักฟุตบอลไทยทุกคนที่ให้กำลังใจกันเสมอมา ไม่ว่าจะเป็นแฟนบอล ผู้สนับสนุน สื่อมวลชน นักเตะ ผู้ฝึกสอนและสโมสร แม้กระทั่งครอบครัวครับ ทุกคนคือพลังสำคัญ และทุกคนก็จะร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคที่ยากลำบากมาด้วยกัน Thaileague ในวันนี้จึงเกิดขึ้นได้ครับ และผมเชื่อว่าการแข่งขันฟุตบอลทั้ง 3 ลีกในปีนี้ สนุกตื่นเต้นเร้าใจสุดมันแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็น Revo Thai League สนับสนุนโดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ที่จะขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดสมศักดิ์ศรี M150 Championship สนับสนุนโดยบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน ผู้ผลิตเครื่องดื่ม M150 ผู้สนับสนุนสมรภูมิพลังฮึดสู้อย่าง M150 Championship มังกรฟ้าลีก สนับสนุนโดยบริษัท Blue Dragon Holding จำกัด แพลตฟอร์มซื้อขายออนไลน์มังกรฟ้า ที่เข้ามาให้การสนับสนุนการแข่งขันฟุตบอล Thaileague